ท่าที่จะทำให้หมอนรองกระดูกคอหลุดออกมาเลยนะคะ ก็คือท่านี้อ่ะคนที่ชอบนอนหมอนสูงๆอย่างนี้นะคะ หรืออีก pattern นึงก็คืออาจจะหมอนเตี้ยก็ได้ ตรงปลายหัวตรงเนี้ยสูงกว่าตรงไหล่เนี่ยพอคุณอยู่ในท่าก้มแบบนี้ทั้งคืนนะคะ ตื่นนอนมาคุณก็จะมีปัญหาเรื่องของคอเคล็ดได้ ปัญหาหนึ่งเลยนะคะก็คือคนไข้เนี่ยจะนอนไม่ได้เลย เพราะว่าจะมีปัญหาเรื่องของอาการปวดคอบ่า ปวดร้าวลงแขนหรือมีอาการชานะคะทำให้รบกวนการนอนแล้วก็ตื่นนอนตอนกลางคืน อาการพวกนี้มันจะยิ่งทำให้หมอนรองกระดูกของคุณเนี่ยหายช้าลง เพราะว่าร่างกายเนี่ยไม่ได้พักผ่อนเลย วิธีการนอนในคนไข้หมอนรองกระดูกนะคะ ถ้าเกิดคุณมีปัญหาหมอนรองกระดูกทับเส้น สมมุติว่าคุณมีอาการเรื่องของปวดร้าวลงแขนข้างซ้ายให้คุณนอนแบบนี้ค่ะ วิธีการนอนนะคะ ให้เอาหมอนนะคะ ยัดเข้ามาที่ใต้ซอกคอให้แน่น ๆ เลยแล้วก็นอนนอนแบบนี้นะคะ คอคุณจะไม่เอียงขึ้นสูงขึ้นอย่างนี้นะ หรือตกลงแบบนี้อ่ะและเอาข้างที่เป็นหมอนรองกระดูกทับเส้นเนี่ยขึ้นไว้ข้างบน ท่านี้นะคะมันจะช่วยดันไว้ไม่ให้หมอนรองกระดูกเนี่ยมันหลุดออกมา ท่าที่สองนะคะ ถ้าเกิดคุณจำเป็นจะต้องนอนหงายแล้วคุณชินในการนอนหงายหรืออยากจะเปลี่ยนท่าบ้างนะคะ เวลาที่คุณนอนหมอนนิ่มเนี่ยมันจะทำให้คอคุณยุบ มันก็เหมือนอยู่ในท่าที่เราก้มคอตลอดเวลา ให้คุณนะคะเปลี่ยนจากหมอนเป็นผ้าขนหนูค่ะอ่ะ เอาผ้าขนหนูนะคะมาพับค่ะ อืม โอเคไหมอ่ะ เอาผ้าขนหนูให้พับเป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้นะ แล้วก็ให้ผ้าขนหนูนะคะลอง ลองที่ลงมาถึงตรงบริเวณต้นคอนะคะ หรือบ่าตรงนี้นิดนึงนะ แล้วก็นอนอย่างนี้ ท่านี้นะคะ ท่าสุดท้ายถือว่าเด็ดเลยนะคะ มันเป็นท่าที่เอาไว้คลายอาการหมอนรองกระดูกคอ ถ้าเกิดคุณนอนท่านี้ไม่ว่าคุณจะเป็นหมอนรองกระดูกคอเคล็ดคอเสื่อม หรือหมอนรองกระดูกคอปิ้นนะคะ คุณนอนแล้วคุณจะสบายขึ้น ก็คือให้คุณนะคะลองหมอนแบบนี้ ให้คุณอยู่ในท่านี้เลยนะคะ ท่าคว่ำค่ะ ท่าคว่ำนะคะ โดยจัดให้คอนะคะ ก้มนิดนึง อ่า มันจะเป็นการช่วยคลายกล้ามเนื้อข้อบ่า และมันจะช่วยทำให้หมอนรองกระดูกเนี่ยถูกดูดกลับเข้าไปด้วย ครบแล้วนะคะ ท่านอนสำหรับคนไข้หมอนรองกระดูกที่คอทับเส้นประสาท เพื่อนๆลองเอาไปใช้ดูนะคะ พอใช้แล้วคุณสามารถนอนได้สบายขึ้นไหม ได้ดีขึ้นไหม คอมเมนต์มาบอกตุ๊กด้วยนะคะ